ครับผมก็รู้สึกดีใจนะครับแทนคุณครูกับนักเรียนนะครับที่ได้รับโอกาสจากทางกระทรวงและก็ทางสพฐที่จัดอุปกรณ์ในการเรียนทุกที่ทุกเวลาให้กับรอนนะครับและคุณครูนะครับ
นะคะก็ใจในเรื่องของนาฏศิลป์อาจจะสมัยก่อนครูก็ฟ้อนเหมือนก่อนนักเรียนก็ฟ้อนตัวเองนะแต่ที่นี่คือหลังจากเนี้ยเขาก็จะได้มีสื่อตรงนี้มาช่วยมีกิจกรรม และก็ได้ใจเทคโนโลยีเนี่ยให้มันทันยุคทันสมัยมากขึ้นใจสิ่งนี้ได้อย่างคุ้มค่าแน่นอนเจ้า
ดีใจมากๆที่ได้ iPad สามารถช่วยได้หลาย ๆ อย่างสะดวกสบายมาก ๆ เลยจ้า
ได้ช่วยงานเพื่อนได้ดีเจ้าแล้วก็สะดวกสบายทำที่บ้านแล้วก็โรงเรียนเจ้า
รู้สึกว่า iPad ที่ได้มานะครับ เป็นเครื่องที่สวยมาก ๆ เลยนะ แล้วก็ฟังก์ชันที่ขึ้นมาผมคิดว่าก็พร้อมใช้งานสำหรับการศึกษานะครับเนาะแล้วผมลองยกดูละก็น้ำหนักก็อาจจะหนักหน่อยหนึ่ง
เหมาะครับ iPad นี่นะใจในการเรียนทำให้การเรียนมันง่ายขึ้นครับ แบบจดอะไรที่ครูสั่งมาเราสามารถจดได้เลยครับ แบบจดทิ้งไม่ละลายแล้วพื้นที่เขาขึ้นมานี่ขึ้นมาเยอะมากเลยครับผมนี่สองห้าหกนี่เหลือๆครับ
น้องก็รู้สึกดีใจที่ผู้ใหญ่มองเห็นโรงเรียนเล็กๆ แล้วก็สามารถเอาไปใช้ประโยชน์ในการเรียนหนังสือ
นอกจากนำไปทำสไลด์งานแล้วก็ทำแบบ present ส่งครูอินะจ้าแล้วก็เก็บงานอะไรอย่างมูนี่ใจจ้า
รู้สึกดีใจมากเจ้า น้องจะนำ iPad เครื่องนี้ไปใช้ประโยชน์ที่สูงสุดจ้ะ
ได้ทำ iPad แล้วรู้สึกดีใจมากๆเลยเจ้า
ได้ทั้งเคตัวปากกาเลยเลยเยอะเยอะแยะมากมายเลย
เอาไปศึกษาหาความรู้ที่เขาให้มา
แล้วครั้งนี้ก็เป็นการเปิดประสบการณ์ใหม่ๆสำหรับคนที่อาจจะยังไม่มีหรือว่าคนที่มีแล้วนะคะ เป็นโอกาสที่ดีนะคะ ก็รู้สึกตื่นเต้นแล้วก็ดีใจมากๆเลยค่ะ ที่ได้รับโอกาสนี้นะคะ
สุดยอดครับ
เหมาะขนาดเจ้า
เลิศเกินเบอร์สพฐดีมากๆ โคตรจะเลิศล้ำขนาด
เลิศอะแม่
โคตรจะจึ้ง
ปังมากแม่
เหน็ดขนาด
สุดยอดครับ เหน็ดขนาดจุ๊ก
เหมาะขนาดเจ้า
เลิศซีเมนเตนค่ะ
เลิศเลยล่ะ
เลิศมากค่ะ
รู้สึกดีครับ
ดีใจแต่แต่ครับ
เลิศที่สุด
ดีใจมาก
โคตรจะเจ๋งเลยค่ะ